เจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพก็ได้กวาดวิหารลานพระเจดีย์ก็ไปสอบ ที่มหาลัยมาเสร็จไปที่ที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาจุด ห้าหนึ่ง น ก็คือ ห้าสิบเอ็ด นาทีนั่นเอง วันนี้อาตมาก็มานั่งรอทำวัดสวดมนต์เย็นที่วิหารพระบท ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ณ วัดกลาง ขอญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ญาติโยมท่านใดที่มีจิตศรัทธา มีจิตแรงกล้า มีจิตภาวนาที่จะทำวัดสวดมนต์ร่วมกัน ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ณ วิหารวัดกลาง ณ พระบทนะ พระบทนะ พระบทอยู่ อาตมาก็จะทำวัดสวดมนต์เย็นทุกวัน ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ